สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กับผมนะวันนาย
เยี่ยม
อ่าอ่า
วัศินนะแล้วก็อยู่กับคุณ
รอดีออซัสครับ
เอ็กเพรสอิงครับ
โอโลแบงค์ครับ
We read the book,
<laughs> ซัสซีจีฮะ
Simon's book.
เรื่องนี้เขาบอกว่าอะไรครับผม
โอโลเป็นที่
We thought that reading
เขาบอกอ่า
เขาบอกว่า
his words and
เป็นเนื้อเรื่อง
trying to live and feel the way he felt,
ที่ เราได้เป็นตำรวจครับ แล้วก็
maybe it could give us an insight on the case surrounding him.
พวกเราเนี่ย ได้อ่านหนังสือของไซมอนครับ เป็นเรื่องเป็นเรื่องราวของไซมอนที่เขียนขึ้นมา
However,
แล้วทีนี้พวกเบิร์กเอ่อ
not only did it horrify us,
เราอ่านแล้วอยู่ดี เกิด
we got stuck in his world,
เราหลุดเข้ามาในโลกของไซมอนนะครับ
trapped by his words and anxieties.
ก็คือโลกที่มีพวกอ่าพวกผีพวกปีศาจเนี่ยนะฮะ
อาเปดอาอะไรเงี้ย
The only way to stop this, we thought, would be to save him.
กะหรี่บินอะไรเงี้ย
แล้วก็บอกว่า
Save him from what caused him to fall into the dark mind of insanity in the first place.
พวกเราที่พวกเราจะออกไปได้ด้วยการเอ่อ ตามหาเขาช่วยเขาแล้วก็เอ่อเรา
We wanted to see what would happen if we tried to save him, and that's what we
จะออกไปจากที่ นี่ได้
แล้วมัน ช่วยเราไหมครับช่วยฆ่าเรามากกว่า
had to do.
ครับ
We had to find him and rescue him.
ไม่รู้ครับผมยัง เล่นไม่จบครับก็พวกเล่นพวกกับพวกคุณเนี่ยแหละครับ
เรา ตายเรา
เดี๋ยว
This was a part of our
ตายรอบ
ไซมอนถือลูกซองมา
investigation,
แรก
ยิงงงเลย
our view of Simon's book.
งง
โอเคครับ
ที่แกเป็นผีที่ถึกมากใส่เสื้อหนาวด้วย
เออใครมันคอตกวะน่ะ
อากาศหนาว
เยี่ยมสี่คน
มึงจะคอตกกันทำไมเนี่ย
ใครคอโตอีกแล้วอ่ะ
ไปเรียกแกตก
แค่เรื่องแค่นี้ไม่คอตกกันเต็มเลย
ไม่รู้ว่าผมผมผมจะวิ่งไปเก็บกระสุนแล้วครับ
โอเค where is salmon
ไม่เก็บแล้วครับคนแรกอะ
และไซมอน
Simon
ไปแล้วตัวผมวิ่งเก็บผมผมวิ่งเก็บกระสุนแล้วครับ
วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวขอขอตั้งค่าตั้ง
วิ่ง
ศูนย์
ค่าอาวุธกับปืนก่อน มันจะได้ง่ายๆไงครับ
วิ่งได้แบบ โอลิมปิกเลย
แล้วแบ่งกระสุนกัน
เย้
ช่วยกันยิง
ศูนย์กระสุนกูกูไม่ให้
ไม่เอาโดนไปแล้วคุณคุณวัคซีนครับคุณวัคซีนครับมามาครับมาครับ
โอ้ ย
ตรงนี้คุณกับผมแบ่งกันครับ
ขอแม็กหนึ่ง ไป
จ้า จ้าอย่ารุนเลยจ้า
อื้อ อื้ออื้ออื้อ
ทุบหัว
จะอื้อจะอื้อกันทำไม
โอ้ยโอ้ย
ปวดขี้กันเลยครับ
อะไร
เฮ้ยเยี่ยม
เออเออเฮ้ยผีผีผีข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอ๋อไม่ใช่ไอ้
ทุยผีอะไรมันมีแล้วล่ะ
ไอ้คุยกัน
เฮ้ยตรงตรงนี้มีเข็มฉีดยาครับเอายังครับ
เออ
เออเอาเลยครับ
อ๋อเอาแล้ว
ไหนยังอะยังยังยัง
เอาเอาแล้วคุณคุณแม่ขอโดไปแล้ว
เอาโอเคไปแล้วครับ
อ้าวไหนครับ
ผมมือของมือไวครับของมือไว
พร้อมไป กูจะกระโดดโชว์ใช่ไหม
แป๊บนึงครับ โอ้คุณต้องรูดไว้
เฮ้ยหลุดหลุดกันหรือเปล่าครับหลุดกันหรือเปล่าครับ
ไม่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 
อ่าโหลดอีกน่าจะโหลด
ยังสบายสองมมมากครับตอนนี้
มาแล้วครับอ๋อมาแล้วครับ
อ่าไม่
มาแล้วเปิดไฟฉายเตรียม
แล้ว
กู
เก็บ
ไป
มึงอย่าเพิ่งรีบกันครับ
ปืนกู
ช่วยช่วยกันก่อน
เฮ้ยลูกกองเยี่ยม
ลูกโลเออ
เอออย่าอย่า
เฮ้ย
โว้ย
โอ้มาตอนไหนนะ
ข้าง หลัง
ไปด้านหลังด้านหลัง
ยิงมัน ลงมันลงมันเยี่ยม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ลุกลุกลุมลุมลุม
มาแล้
โอ้ผีเตียง
ว
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ผีเตียงผีเตียงผีเตียง
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยลงมัน ลงมันลงมันเร็ว
โอ้ย
เออเฮ้ยมาตัวมาตัว
โตน
อ้าวเฮ้ยกระสุนหมดเมื่อไหร่วะ
โตนนะลูก
เฮ้ยเฮ้ยเตียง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 ไอเตียงเตียงเฮ้ยไอเตียง
โอ้ย นอน
ไอเตียงไอเตียง
เตียงผีเตียง
ไม่
ยิงหลบไป
ไอเตียงเหรอ
เยี่ยม
ทับมันตาย
มาแล้ว
เฮ้ยเลื่อยฟ้าเลื่อยไฟฟ้า
เฮ้ยทันไงตายเลย
เอา
ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจหน่อยปั๊มหัวใจ
ยิงกันรีบยิง
เฮ้ยเลื่อยไฟฟ้าเลื่อยไฟฟ้า
เฮ้ยมาแล้วเอา ของแรงยิงของแรงยิงของแรงยิง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยทำได้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนปืนนี่ปืน
โอ้โหมึงใช้ยังไงนะตายห่าอะไรเนี่ย
เออ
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 เนี่ย
เยี่ยม
กากมากเลยมึงเนี่ย
เสา
นี่คงดีแต่ตายห่า
เสา
เพื่อน
มาให้ปั๊มหัวใจหน่อยเพื่อนปั๊มหัวใจหน่อย
ครับครับซึ่งครับ
แมวน้ำจริง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แมวน้ำจริง
โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้
โอ้ผมติดเสาเนี่ยผมเดินไม่ได้
ผีเตียงผีเตียงผีเตียงโอ้ยสองตัวไว้อย่างนี้
ผีเตียงครับผีเตียงเฮ้ยสองตัวโอ้โห เฮ้ยมันปากี้ครับปากี้ใช่มันปากี้ใช่
ปลาผีห้าแล้วปลาขี้ใส่
เอาไปว่าอะไรครับ
เออ ลอยลอย ลอย
ตายแล้วครับตายแล้วครับโอ้ใครตัดหมดแม็กครับเนี่ยวะ
เอ้ยเอ้ยไอ้มันไอ้มันไอ้มันไอ้เด็กจอก
เด็กเด็กเด็ก แม็กครับมีแม็กมีครับ
เฮ้ยแม่คู่
เข็มฉีดยาไม่ใช่แม็ก
อ๋อมันมีแม็กอยู่ในห้องครับ
มาครับ
ปักแมวน้ำดิ
พร้อมยัง
โอ้สี่คนนี้มันปั่นจริงเลย
โอ้เลือดเหลือสองไอ้เหี้ย จะเป็นไปได้ไง
มีตั้งสี่คนไม่ต้องกลัวแต่กลัวตรงที่ไม่เก็บเพื่อนกันท่านเอาหรือแยะเลย
เอามาแล้ว มากันยังครับ
อ้าวเว้ยดู อ้าว
ต่อ มาแล้วครับผม มามา
อืมรับมิดเลยรับมิด
เข็มฉีดยาเลย ของก่อน
เฮ้ยปืน ปืน
เฮ้ย
เก็บเอง
อย่า รอด้วย
เออหลุดมันหลุดหลุดกันบ่อยเหลือเกิน
ใช
ปืน่เอา ปืน โอเคครับ
มันบ่อยเหลือเกิน
หมวดพร้อมนะครับ
หมดปลอมมาครับ
เดี๋ยวไฟฉายก่อนไม่
แล้วแล้ว
อยาก
ลืม
คนไม่พูดครับ
เล่นแบบไม่ลองเปิดใหม่
เปิด F เปิดกด F ครับกด F เฮ้ยลูกซองลูกซอง
เอออยากเล่นไหน
ลูกใครลูกใครลูก
เนี่ยลูกซอง
อ๋อ
ใครอ้าว
โอ้ไม่เก็บหมดเลย
โอ้มันมันคือยังไงถึงเก็บหมดเลยก็ต้องแบ่งแบ่งกันใช้ครับ
เฮ้ยผีผี ผีเตียงผีเตียง
เฮ้ย เฮ้ยยิงยิงไม่แม่นยิงไม่แม่นยิงไม่แม่น
ผีเตียง
เออนี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยเฮ้ยมีของเก็บเหรอที่นี่
หล่นอย่างหมา
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีของเก็บเหรอ เฮ้ยลูกซองผมขอผมมีลูกซอง
โอ้
แล้วเก็บของไง
เฮ้ย
อีครับผม
เออเกือบไป ไอ้เข็มฉีดยาครับเข็มฉีดยา
เฮ้ย
เจออะไรเจอ
เก็บยาครับ
โอ้ยผมขอ
อะไรเจออะไร
จะตายแล้วเนี่ย
โอ้โหอย่างท่านอย่างท่าน
เฮ้ย
โอ้ โอ้
เฮ้ย
อืมอันนั้นอันนั้น
โอ้เข็มฉีดยาไปแล้วครับ
เฮ้ยตัวสูงมาตัวสูงมา ตัวสูงมา
อ้าวโอ้โหโอ้โหคุณซากุเช่เขาชอบลุยเข้าไปอย่างนั้นนะครับ
โอ้โอ้โอ้
อืม ระวังคุณเอ้ยระวังคุณหมิง
เฮ้ยไอ้บูไอ้เฟยจะตก
ระวังจ่าหมิงหมดหมิง
เฮ้ยช่วยหน่อยที่อยู่ในกองผีเนี่ย
โอ้ผมเกิดไม่ได้ครับเป้มันเดินมาครับ
นี่
คุณคุณก็ชอบวิ่งเข้าไปลุยตายก็ไม่แปลก
คุณอยากบอยแบนด์ บอยแบนด์ใช่ไหมเดี๋ยวขอเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น
กระสุนหมด
บอยแบนด์บอยแบนด์ของลูกซองยัดผมบอยแบนด์อ๋อบอยแบนด์อ๋อ
ปืนกัน เปลี่ยนปืนครับ
บอยแบนด์
เอาเฮ้ยไอ้สัตว์เมาหนึ่งนัด
บอยแบนด์บอยแบนด์
อ้าวเสีย สองละ
เยี่ยมบอยแบนด์
ไปไปช่วย
อ๋อ เอาปั๊มปั๊มหน่อย
โอ้
คุณเพียงเขาชอบไปลุยสดครับตายก็ไม่แปลกนะครับ
<laughs> กระสุนไม่มีนี่
ใจ
โอ้โหสู้กับไอ้ตัวยักษ์อย่างนั้น
แมวน้ำจริงโอ้โหเอารอดได้ไงวะ
แล้วใครไปไล่เก็บนะ
เฮ้ยตรงนี้มีกระสุนครับกระสุนปืนก๊อกหรือเปล่าวะ
เก็บเลยครับเก็บเลยเก็บเลยเยี่ยม
เฮ้ยเหลือให้อันนึงสักอันโอ้โห
อ๋อไม่มันเป็นกระสุนปืนก๊อกครับมันมันเก็บไม่ได้ครับ
ฮะกระสุนปืนก๊อก
อ๋อคุณไม่มี
คือคือปืนเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นปืนอ่าอะไรวะ เอ ซี พี พี ครับ
ธรรมดา
เป็นปืนตีปืน เออไม่ใช่ปืนก๊อกครับใช่กระสุนปืนเมื่อกี้ของปืนก๊อก
วิยาอยู่แหละ
เก็บไปเลยครับอย่าไป
เฮ้ยลงลงลงล้อลงท่อนี่ว่า
ไปลงท่อ
ลงหนูลงหนู อ๋อถ้าลงท่อนี่ฮิตมาก
อือฉีดยาก่อนฉีดยาอ๋อ
เตรียมพร้อมครับผม
อ๋อคุณ
อีดอกนี่อีกแล้ว อีดอก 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 อีดอก
โอ้
อีดอก
โดนแต่เขา
อีดอกนมเล็กอีดอกนมเล็ก
ลงดิ
ลุมจับอีก
ลุมยำ
เขาเป็นผู้หญิงนะ
แม่งสี่ต่อหนึ่งยังได้ครับ
เขาเป็นผู้หญิงแต่เขาก็ไป
ไป
ไป
เดี๋ยวแม่งก็ลุยอีก
เรา
เอาหลุดหลุดกันอีกครับหลุดกันอีกมันมันเป็นโชคชะตาครับที่ต้องหลุด
มั้งอ่ะนะ โชคชะตา โชคชะตาแห่งการหลุด
ลาก่อน
เฮ้ยไม่หลุดครับไม่หลุดผมอ้าวหลุดไปแล้ว
กูดูไปแล้ว
หลุด หลุดเลย
ดำลูกไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้
ก็เพราะอะไรวะตรงนี้ให้คุณเฟียสตายดีกว่านะผมว่า
โอ้แม่งแมวน้ำ
อ่าคุณวัคซีนอยู่ตรง
เพราะว่าเพราะว่าคุณเฟียสเลือดเหลือสี่แล้วก็แล้วก็แล้วพอเราชูขึ้นมาเขาให้คุณเฟียสฮิวฮิวตัวเอง
มาเว้ย เอออาตันเนื้อ
มันไม่ทันแล้วครับ
ตายแล้วครับ
เออ
เนี่ยบันไดถล่มเนี่ยนะผมบอกเลย
เอออีตัวตัวเอ
เฮ้ย
แต่เพิ่งมาสปอยอ่ะ
อ ไปละไป
ทำไมคุณทำไมคุณเฟียสไม่ยอมประหยัดกระสุนเลยครับ
ไม่ยอมประกาศ
ขึ้นมาแล้ว
ยิงไปสองนัดเนี่ยนะ
ไม่ยอมประหยัดกระสุน
มันมันสำคัญนะครับอีกต่อไปนี่มันไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะครับกระสุนเนี่ย
แน่นอนแน่นอน
โว้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยด้านหลังด้านหลัง
เฮ้ยอะไรวะ
ทางไหนวะ
อะไรวะ
นี่นี่นี่
อ่าตรงนี้ต้องต้องตีตีพัง ตีด้านบนตีด้านบนตีด้านบน
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ตีด้านบนไม่ได้ครับอย่าฉลาดหน่อยครับ
คุณผู้ผู้มีความรู้
โอ้ ฉีดยาก่อน
นี่ครับ
ทางไหนวะ
อุ้ยอือ
ร่ารอดเลยเว้ย
เออแต่คลิปแต่คลิปที่คุณวัคซีนอัดเดดไอแลนด์นี่มันแหลกๆผู้นี้น่าจะเปิดได้
เฮ้ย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  เฮ้ยไอเด็ก
มา ง่วง
ได้ไหม
ไป let's go
คุณเฟียสจะมา spoil ครับเล่นเล่นไปครับอย่า
ไม่ได้ ได้ไหม
spoil ครับ
จะ spoil ไม่ดีครับ
ตรงนี้เปิดได้ไหมตรงนี้เปิดได้ไหมตรงนี้เปิดได้ไหมไม่ได้
ไปได้ได้ มาเร็ว
รอคน
ต้อง
มาเร็ว
ก่อนดิ
รอต้องรอคนอื่นครับ
รอคนนอน
อ้าวลงมาที่เดิมทำไมวะ
อ้าวแล้วคุณเฟียสเหลืออยู่ตรงไหนครับ
เออเดินตกบันไดที่เดิมอะ
ต้องต้องวิ่งแล้ว วิ่งตรงกลางครับแล้วก็วิ่งกระโดดแล้วนั่งครับ
แล้วกดมาก
วิ่งกระโดดแล้วนั่งครับ
จะ
คนเดียวรู้เลยว่าถ้าไม่มีไฟแล้วมืด
มึงจะรอดไปเนี่ย
วิ่งกระโดดนั่งครับวิ่งกระโดดนั่งเฮ้ย
อุ้ยกระโดดนั่งกระโดดนั่ง
เอ้า
อ้าว
เอ๊ะแบบ
เตลิด
กว่าจะถึงวันนี้ครับ
เหนื่อยด้วยนะ อีกเหนื่อยด้วยนะ
กว่าจะจบ chapter หนึ่งแม่งเหนื่อยเหนื่อย
<laughs> แต่ก็หลุดอีกครับไม่ต้องห่วงครับ
แน่นอนเต็มพอมาแล้ว
รอที่ปีแล้ว
มันหลุดไม่อยู่ถ้าไม่หลุดมันอยู่ไม่ได้ครับ
แต่ chapter อื่นต้องใช้ต้องให้คนอื่นสร้างแล้วจะได้ง่ายเลย
อ่า
ได้ไหม
เห็นแล้วกระสุนตัว
อู้อู้ค้างอ่ะ
บอกให้กระโดดแล้วนั่งครับ
กระโดดแล้วนั่งโอ้โห ถ้ามึงจะกดอย่างนี้มึงไปเล่นเทคเคนเดียว
ไปกิน
ก็กระโดดแล้วนั่งครับแล้วก็จะบ่นครับเล่นเกมครับจะบ่นครับ
ไปกิน เล่นเกมยังหมด
<laughs> เล่นเกมจะบ่นครับเกมมันทำออกมาดีแล้วนะครับ
โอ้ หมวดหมวดเกียร์นะไม่ต้องไม่ต้องกลัวผม
ดีชิบหายอ่ะ
มีพวกเราอยู่
ห้องตรง
เป็นไงเป็นไงเขา
นี่นี่นี่โอ้โหดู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 
โดนโดนแบบมีดิจิตอลครับผม
เหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง รอ stamina ก่อน
โดดแล้วนั่งครับโดดแล้วนั่ง
โล
เฮ้ยเราเราอย่ามาดันเขาเดี๋ยวเขาไอ้นี่ตก
รอ
เออได้แล้วว่ะป่ะ
เออนั่นแหละเออ น่าเอาเหรียญทองก็ได้น่าเหรียญทอง
เย็ด
อ่ะเดี๋ยวทอง
รอรอ
เอาถ้วยก่อนไหม
นี่มันยิ่งกว่าคนพิการเล่นเล่นเล่นกีฬาอีกนะเนี่ย
เล่นกีฬาด้วย
ถ้าจะหลุดนะครับ
ไม่ครับไม่
อ่ะหลุดครับน่าจะหลุด
หลุดเลยครับหลุดอ๋อมันอยู่แล้วครับอ๋อแต่คุณวัคซีนเอาไม่หลุดนี่ครับ
ไม่หลุดครับไม่หลุดไม่หลุด
อ่าเยี่ยไม่หลุดแล้ว
เย็นไม่หลุด เยี่ยม
สองใครเอาไปเอาเก็บไ
ตาค่ะ
ลูกซองครับลูกซองกระยา
ป ขอกระสุนแล้วกัน
เฮ้ยมียาด้วย
เฮ้ย
เนี่ยลูกซองกระยาเนี่ยตรงนี้
ดอกปืนแม่
แรมแรมกูกระสุนกูเลยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยรอบรอบนี้ผมว่าประหยัดกระสุนกันมากเลยครับตรงนี้กระสุนหมดเยอะเลย
อ่าวัคซีนฮิวอ่ะนะแล้วก็เก็บยาวัคซีนอ่ะ
กูกระสุนอีกแล้ว
โอ้ติ๊กอยู่แล้วเก็บยาเลยครับ
เนี่ยยา
เดี๋ยว
เนี่ยฮิวฮิวแล้วฮิว
เก็บเรียบร้อยครับผมไปพร้อมไป
เฮ้ยเอ้าคุณโลกคุณวัคซีนไม่หิวเหรอครับ
เออว่ะ
หิวก็แล้วเขาเก็บยาครับแล้วเก็บยาอ่ะ
ฮิวไม่มีอ่ะไม่มีฮิว พวกคุณมีฮิวทั้งนั้นเลยเนี่ย ผมไม่มีเคสฉีดยา
อันนี้ก็ฮิวตรงนี้เนี่ย
ไม่นี่ไงมียาเนี่ย
ได้ละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไอ้ทิ้งปืนเรื่องนี้วะ
ใช้ก่อนจะตาย
คิดเลยคิดเลยอื้ออื้อคิด
เออฟินเหลือเกิน
โอ้โหแล้วเต็มร้อยฟิน
ไป
ครับไปครับ
พี่ดูดีหลอดแค่นะเลือดเต็มยอด
อุ้ยอย่าเพิ่งรีบ
โอ้ย
ว้าย
ไอ้คุณมีก็รีบดิ
โอ้ยโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เอาไงครับแล้วพี่มีอยู่ยังไง
ยิงครับยิงเอ้ยมันยิงหน้าครับยิงหน้ามันครับยิงหน้า
ยิงหน้ามันหน้าเอาเปะเหรอ
เยี่ยม
ว้าวไปหนึ่งนัด
เร็ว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 
เอ้ย
เฮ้ยมาแล้วยิงหน้าต้องยิงหน้ายิงหน้า
เออ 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 หลับยังหลับยังเออหลับแล้ว
เยี่ยม
หลับแล้ว
เฮ้ยจูออน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จูออนวิ่งอย่างมา
เฮ้ยโจนโจนโจน
วิ่งวิ่งวิ่งอย่างมาพะโล้
เฮ้ยโจนโจนอุ้ย
อืม
โอ้ โอ้หลับ
ดับ โอ้โหไม้ตะบองดับเลยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ยิงไอตัวใหญ่ใครตัวใหญ่
โอ้
เอ็ด
ก่อนใครตัวใหญ่ก่อน
เยโย
โอ้โหบอกอย่าเพิ่งรีบกระเด็นเลย
อู้อู้
บอกว่าอย่ารีบ
อืมอืม อืมหลับแล้ว ระสุนหมดเลย
เฮ้ยจวนจวน
ตาย
เดี๋ยวอุ้ยเอ้ย
เงินรีบเนี่ย
ทำไมอะครับ
รีบตาย
รีบเหลือเกิน
เขารีบตายครับเขาเรียกว่ารีบตาย เออช่วย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
โอ้ปั๊มปั๊มอือ
โอ้เขาหมดไป
อือ
เบียร์ที่ตายบ่อยเหลือเกิน
อือ
แน่นอนครับ เฮ้ย ยิงยิงอย่าเสือกจะเกินไป
นี่วิ่งผ่านไปได้ป่ะครับเฮ้ยไม่ได้ด้วยว่ามีแม็กต้องถึง
มีการ์ตูนไอ้เจ้
อืม อืม
เออเอาหมดเลย
หมดเลยไม่เกมหมดเลยครับ
ดูมันทำตัว แต่ถ้าเกิดว่าคุณตายขึ้นมาแล้วผมพวกผม
เฮ้ย
โอ้โห
sniper
โอ้โห เฮียรอด
ยิงหัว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  หัว หัว อืม ยิงไม่ลง
เรียบร้อย กระสุนหมดแล้วครับ
ยาก่อนฉีดยาฉีดยาอื้อเราต้องเก็บยา
เฮ้ยตัวใหญ่มาเดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อน
อุ้ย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 วัคซีนเก็บยาอุ้ยอุ้ยเลดเลดเลด
เฮ้ยตัวใหญ่มาอย่าผมยิงให้ยิงให้
เลดเลดยิงหน้ามันยิงหน้ามัน
อ๋อ
เฮ้ยถอยกันเยี่ยมแล้ว
อ๋อ
อ๋อนี่ครับ
อ
เฮ้ยื
ม
มันมาแล้วเออเยี่ยมตายแล้ว
ไป
เนี่ยความรู้สึกช้า
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย ทำไมมันไกลไปวะ
อืมตายดิวะเออตายแล้ว
เออ
ไปซ้ายแล้วไปขวาไป
โอ้ไกลหมดอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาถึงหมดวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องสนไม่ต้องสนโอ้โหต้องสน
เฮ้ยวิ่ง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 
ข้ามเลย ไปแล้ววิ่งยาว
โอ้ โหวิธีกันเลย
ไม่ยิงยาวไม่กี่ขีด
เฮ้ยตามตามคุณดอสนะ
วิ่งยาววิ่งยาว stamina หมด
ตามคุณวัคซีนแล้วตามอุ้ย
วางแป๊บ stamina หมด
อยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่นิ่ง
แมวผมไปนู่นเลยนะ
แป๊บแป๊บ stamina หมด ก่อนเฮ้ยจวน
เฮ้ยผีด้านหลังผีด้านหลัง
ตั้งก่อน
จวนข้างหลังอะเฮ้ย
เฮ้ยเออ
ตายเลยจวน
มันมาไงวะ
โอ้โอ้
อ้าวเฮ้ย
อุ้ยโอ้โหตายตาย
ตายกันหมด
โอ้โหตายตาย
ตายกันหมด
อ้าวเหลือเราสองคนครับเราจะช่วยเขาจริงๆเลยนะ
เฮ้ยไปไปเลยได้ได้เลยครับ
ไปวิ่งก่อนได้เลย
เฮ้ยเราต้องไปช่วยเขาสิอ้าวครับ ไม่ได้รับเราช่วยแล้ววัคซีน
เออ
โอ้ยเยี่ยมันวิ่งไปนู่นแล้ว
ตายกันหมดเลย
ไอ้สัส
ความความหวังสุดท้ายเอ้ยเป็ดจะช่วยจะกลับมาช่วยเป็ดเป็ด
เหลือใจแบงค์อะ
วิ่ง โอ้
ไอ้วิ่งวิ่งเลยสิบเลยสิบรอ
เริ่มไม่เบอร์
เซลเป็ดโลบ
ไม่ ไอ้เหี้ยเขาจะไปช่วยวัคซีนช่วยไม่ทันแล้ว ตายอยู่ตายกอง
กระสุนนี่มันก็หายาก
ไอ้เหี้ยดูไม่กดแค่
เก็บของใหม่เลยกูแม่งเลย
สรุป
โอ้ยตาย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ตรงนี้ดีแล้ว
บอกแล้วครับให้ยากระสุน
โอ้ยลูกซองกูไม่ให้ของกูทั้งนั้น
ผมเอาแค่ยากระสุนสองกระบอกเลยก็พอแล้วครับ เฮ้ยเอาเอาเอาตรงไหนที่ผ่านได้ตรงไหนวิ่งผ่านได้วิ่งผ่านดีกว่าผมว่ามันจะได้ประหยัดกระสุนเลย
โอเคโอเค
ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
เนี่ยตรงนี้ก็วิ่งตอนแรกตอนแรกก็วิ่งผ่านได้วิ่งเลย
ทราบ อ้าวเฮ้ย
ทราบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกก่อนนะ เกมมัน พาแบบ
รับทราบ
ตอนแหลมอ่ะ
ออนออนชูโอน
มาตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่แล้ว
เป็ดเว้ย
อ๋อ
แล้ว ไงตัวใหญ่ยืนนิ่ง ยืนนิ่งยืนนิ่ง
ยืนเป็นบอลแมน
เฮ้ย โอ้ย
อย่าเอาลูกซองยิงระยะไกลดิครับอย่าฉลาดน้อย
อืม
เฮ้ยมันมาแล้ววิ่ง
อืม
เฮ้ยเกือบเกือบ
อุ้ย
เฮ้ยจวนจวนจวน
จูอ่อนจูอ่อน
อุ้ย
ไม่กล้าเลยเฮ้ยลูกซองเก็บแล้วเฮ้ยเดี๋ยวยิงตัวใหญ่ให้
ตัวใหญ่มาแล้ว อืม นัดเดียวหมด เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอา
ตายแล้วครับ
ไม่หมวด
เฮ้ยเฮ้ย
หมวด
โอ้โหคุณแบงค์ดูเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวของคุณแบงค์
เขาเห็นตัวของคุณแบงค์เราไปแล้วครับ
เข้ามาอ่ะเซ็ง
ความเห็นแก่ตัวของคุณแบงค์ทำให้เกือบตาย
ตายกันทั้งวงมากกว่า
เที่ยวเอาที่ยาอีก
เฮ้ยยิงยิงตัวตรงกลางเดียวครับตัวข้างมันตีเราไม่ได้
อ่ะแล้วแล้วแล้ว
โอเคโอเค ใจเย็นใจเย็นต้องแม่นไว้ก่อน
เนี่ยมันเริ่ม
เออเออ
วิ่งโอ้ยชิต
ไปเก็บ ไปเดินไปต่อ
ไอ้มันตรงนี้ตรงนี้วิ่งได้ตรงนี้เราได้เฮ้ยอย่าไปทางขวานะครับไม่ไม่
ก็
ซ้ายครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวจูออนมาฆ่าผมอีก โอ้ย
โอ้เก้นเก้นไบโอติก
เอ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสเต็มโอ้ย
เต็ดซิลไหมครับ
stamina หมด
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
พวกแบบนี้เปล่าโอ้
พี่เก็บยาวนี้ครับพี่เก็บยาวนี้ครับ
เอ้ยตัวใหญ่
ยิงไปยิง
เฮ้ย
ยังไม่เลย
ตัวมา
เฮ้ยฆ่ามันก่อนฆ่าจูออนก่อนฆ่าจูออนก่อน
ออน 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 ใช้แม่งแล้ว
โอ้โห
วิ่งเลยครับ
เดี๋ยวคุณเพี้ยนจะ
แรงมาก
หมดเพี้ยนอยู่ไหนหมดเพี้ยน
คุณเฮียนก่อนจะไม่มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมดเพี้ยนหมดเพี้ยน
เออโอ้ย
ตายแล้วโอ้จะตายแล้ว
ตามดิ โอ้ยวัดไม่ได้ดันโอ้โห
หยุดก่อนหยุดก่อนครับหยุดก่อนหยุดพักก่อนเอา stamina ก่อนครับ
โอเคโอเค
โอ้ยกันข้าวไม่เหลือแล้วจะตายแล้วครับ
เฮ้ยหมดเพี้ยนไปแล้วหมดเพี้ยนไปแล้วหมดเพี้ยนไปแล้วหมดเพี้ยนใจเย็นหมดเพี้ยน
หยุดก่อนหยุดก่อนครับ คุณเพี้ยนตายเขาไม่มีใครช่วยนะครับไม่มีใครวิ่งกลับไปให้ช่วยนะครับ
อ่าอุ้ยโอ้
<laughs> ดูหมดเพี้ยนเฮ้ยตัวใหญ่มันอยู่ข้างๆหลังอะ
โห เปรตมันตามมาเนี่ย
เฮ้ยเป้มาตามมา
เลยเร็วเร็ว
เออวิ่งมาเออ
อุ้ยโอ้โ
โอ้ไม่ต้องช่วยแล้ว
เราวิ่งเราวิ่งก่อนครับเราวิ่งก่อน
ห
วิ่งโอ้โห
ผมไม่ มีคนโอ้ผมจะตายแถวนี้แล้ว
โอ้ โห
ก่อนกลับมาก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโดนตบ้
แล
เออ
ว
วิ่งวิ่งผมตีวิ่ง
ไม่รอดอะ
โอ้
วิ่งเข้าเลยเข้าเลยวิ่งวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลย
เออเก็บเก็บของเก็บของ
โอ้โหยังจะเอาอีกจะตายขึ้นมาแล้วจบ
ผมขอไม่สบายใจ
ให้หมดเก็บให้หมด
เร็วโอเคเข้า
ไปแล้ว
เอา
เออ
เออ
ในที่สุด
ก็รอสุดได้
เดี๋ยวก็หลุด
เฮ้ยจูออนไอสัตว์อย่าวิ่งมาหากูไอเหี้ยไอเหี้ย
ยูออนแม่งมามาเบอร์เบอร์เลย
ไหนนะ
ไปไหนแล้ววะ
โอ้
เนี่ยข้างๆข้างๆอ่ะ
ครับ
อ้าวเฮ้ย
อ้าวหลุดเลย
สุด
เฮ้ย
มันวาร์ป
โอ้โห อุตส่าห์ถึงตรงนี้อย่าหลุดดี
ไอ้สัตว์กูตายคนกูว่ากูตายคนแรกแล้วเนี่ย
แม่งเอ้ยหลุดเลย
ของหายหมด เฮ้ยคุณเป๊กจะเพิ่งไปครับรอรอคนอื่นของก่อนครับ
ใครใครยังอยู่ในห้อง
อ้าว
อาจจะ มีของตกอยู่ก็เป็นได้
เอ้ยประตู
เฮ้ยไอ้ไม้ระวังครับระวังมีจูออนครับมีจูออนครับ ผมผมไปเผชิญมันมา
แม่งจะไปเผชิญโชคมัน
ได้ไงมันหมายแล้วเฮ้ยระวังไอ้กัดปากกูทำไม
คันหูมันบอกคันหู
โอ
คั
้
โอ้โห
นหูไม่รู้เป็นอะไรมันบอกว่าคันหู
โอ้โห
<laughs> มอบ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 สิมอบ
เอาเข้าไงเนี่ย
เรียกหมาอุ้ยทำไมตัวกูม่วงม่วงวะ
ก้มก้มก้ม
ใครมันหายใจเหมือนหมาวะไอ้สัส
เฮ้ยเสียงอะไรแหกๆ
เฮ้ย
เอื้อเอื้อมีมีดก็ช่วยไม่ได้
โอ้ เก็บเก็บเก็บ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มี sniper ระวังข้างใน
นี่เสียงเลยนะครับ
ไปเข้าไปเลยลุย
อ่าตรงนี้ตรงนี้เข้าเข้าหน้าต่างเข้าหน้าต่าง
เฮ้ยมี
ไอ้ชิลลี่
เรื่อยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยโอ้โห
นี่
ปืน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 
ไอ้สัส เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ทำไมมาแบบนี้
เหลือแต่คุณหมิงเนี่ย
เลย
เฮ้ยเลื่อยหายแล้วเลื่อยหายแล้ว
เออเออ เร็วเร็ว
รีบรีบปั๊มให้หมดไปปั๊ม
เสียงเลื่อยหายไปข้างหลัง
เลื่อยมันหายแล้วอ้าว
อ้าว
อย่าเออ
เอาเฮ้ย
อ้าว
จะ
อ้าว
ไปอ้าว
เฮ้ย
ตายหมด
โดนเหรอ
ตัวไอ้
ตายทั้งแก๊งเลย
ตัวมันหายไปแล้วที่เรา เดี๋ยวคุณพวกคุณเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามานะครับผมผมเห็นผมเห็นเลือดอยู่ในห้องครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวตามผมมาก่อนครับ
รีบปืนส่องมันแล้วกันอ๋อเอ้ยใครก็ได้รีบรีบเก็บ
เห็นอะไรอยู่ในห้องเรื่อยหรือ
sniper แล้ววิ่งหนีออกจากวิ่งหนีจากบ้าน
จวนจวนจวน เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่เห็นอะไม่เห็นอะ
ไอตัวมันล่องหนครับมันล่องหนครับ มันล่องหนหรือมันบ้าเกมไม่รู้ครับ
ลองหนลองหนลองหน
อาจจะ
มันต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปครับผมเห็นมีอ่ามีมีห้องที่มีไอ้เลื่อยมันยืนอยู่ครับเมื่อกี้
จริงไหมอะ
นึกว่าจะนึกว่าจะชนะเรื่อยแหละ
เร็วเร็วเร็วเลย
อยากไป
ดันมาตาย
เรื่อย
โอ้โหเจอไอ้เลื่อยแล้วปืนไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เอ้ยข้างในมันมี sniper เราเราต้องเก็บมาใช้ครับ
นี่แหละจะชัวร์
ไรเฟิลหนุ่ม
เฮ้ยตัว
อีดอกเอ้
อือฮะ
ย
ไงวะ อือ
อ๋อ
อืออืออือ
เราเราใช้มีดเรามันมันใช้มีดเราใช้ไม้จริงไหมเนี่ย
โอ้ยยังวิ่งอย่างเร็ว
มันใช้เลื่อยเราใช้ไงอ่ะ
อ่า
หอบ
เฮ้ยใครวะโอ้
นิ่งๆเข้าไปเข้าไปครับตรงนี้มีหน้าต่างครับ
ยังไง
เฮ้ยทำไมมันตัวดำ
เฮ้ยไอ้เลื่อยขวาง
อะไรวะ มันจะว้าไปไหนอะเฮ้ย
เลื่อยตัวไปด้วยกัน
เลื่อยตัวดำๆอ่ะ เฮ้ย มันอยู่ไหนเนี่ย
มันลงโดดน่ะนะนะมันมันลงมันลงมันโดดตรงนี้ครับ
อะไรรีบรีบเก็บ sniper ออกมา ยิงให้เร็วอ้าว
โอ
ตาย้
โอ้ เฮ้ยใครใครใครได้เอ้า
เออ
เข้าไปครับตัวไปตัว
ตายเรียงหมูเลยมึง
เขาก็ตายแล้วเนี่ย
ตายตาย
เออ เอาให้ตายเอาให้ตาย
ข้ามมาไม่ข้าม
อะไรไม่ต้องมันเกี่ยว
ชนะเว้ย
แข็งทื่อ
เย้
เฮ้ยตายเว้ย
เฮ้ยตาย
พระเอก
ตายเว้ยไอ้เหี้ย
ขอบใจหมวดมากเลยอ่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยเลย
โอ้โหหมวด
เดี๋ยวไม่ใช่เลื่อยมาด้านหลังช็อกเลย
วันนี้เป็นวันดีจริงหมวด
ไม่เดียว เอาผมช่วยไม่ได้ครับ
หมวดวิ่งเก่งเว้ยยิงเลื่อยตายด้วยด้วยปืนพก
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอฮอ
มา ดูฮอนมาดูฮอนมา
เฮ้ยมันผมช่วยไม่ได้ครับ
โอ้เลือ
เฮ้ยเร็วช่วย
คุณไม่เอา
ผมช่วยพวกคุณไม่ได้
นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโคตรเยอะ
ไหนดูดูของสบายเลยแม่ง
ช่วยไม่ได้อะ
เออช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้เลยเนี่ย
มีอะไรอ่ะผมอยากผมมีอะไรโชว์อ่ะ
เร็ว
เฮ้ยปืนกลป่ะ ปืนอะไรอะไรตัวเฮ้ยปืนกลนี่ค่ะ
โอ้ยมีปืนโกนด้วย
เฮ้ยรีบเข้ากู
ตาย
เกิดมาเกิดมาเลยกดเต็กบาร์
รีบเข้าคุณแบงค์
ไอ้กดกดแท็บไอ้
แล้วแล้ว
กดบาร์
ไป
แป๊บปืนกลนะครับผมมีปืนกลนะฮะ
ปืนหลับ
ช่วยผมด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
อ่ะแล้ว คุณวัคซีนตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ
ที่นี่อยู่นี่ทำว่าตัวอะไรอยู่
ช่วยกูด้วยกูนอนอยู่ เกิดไม่ได้
เลเตอร์แล้วแล้ว
เกิดไม่ได้
ดูหน้าไม่ดิ
ทำไมทำไมคุณทำไมคุณเป็นอย่างนั้นนะครับ
เกิดไม่ได้
นั่งเล่นจะป้อง
มันก็ไป
เฮ้ยตาแม่งจับได้ยา
มันก็เข้าเข้าไปนี่ก่อนเลยประตูอ่ะมันจะได้ง่ายๆครับ
จ้า
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอไฟกัน อ่ะแล้วทำไม
ช่วยด้วย
คุณวัคซีนทำไมแข็งยังไง
รีบรีบรีบเข้ารีบเข้าประตูครับเฮ้ยมียาครับ
คุณวัคซีนแข็ง
ครับ
มากเลยแข็งทื่อโอ้โหดูท่าแข็งเลย
ช่วยด้วย
คุณเจ ครับเร็ว
ช่วยด้วย
มีอยู่ได้
ช่วยผมด้วย
อะไรอีกมือหนึ่งก็เริ่มรู้อ่ะ
อะไรฮะยา
ยาครับยา
อะไรฮะ
ยาคืออะไร
เฮ้ยอยู่เนี่ย
ช่วยผมด้วย
ไหน
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ติดตรงนี
เอส้
ไม่เกิดเอ้ยดูทำท่าดู
โอ้โหก็รีบเข้ามาที่แล้วจะ
ท่า
ไปกันก่อนเลยไปกันก่อนจะได้จบๆเว้ย
รออ่ะเออ รู้ที่จะได้เกิดอีก
ตี เลยเอ็มซีแรมเลย
ตากล้องตายขาพี่เลย
มีอยู่สามแม็ก
คุณแจ้งผมเกมซี่แล้วครับ
ตากล้องไม่ตายขาที่เลย
มันต้องใช้ค่าโดเนทเท่าไหร่อ่ะ เออต้องใช้โดเนทเท่าไหร่รู้ เป็นหมื่น
เอาเลย
มาแล้วครับ
เกิดเวลา
เดินหนักแล้วครับ
อาจจะหลุด
เกิดการเกิดขึ้น
เฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดดิ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่
นี่
เฮ้ย
หลุดไม่หลุด
ไม
ใช้ยาทำไมวะ
่
อ้าวก็มึงถือยาอยู่
อย่าเพิ่งรีบไปอย่าเพิ่งรีบไป
โอ้โหเสียยาฟรีอ่ะ
เตรียมปืนก่อนได้แม็กได้ลูกซองมา
ของตีครับ
เฮ้ยยังเป็ดไอ้สัตว์ตกใจ
อ่ะ
โอ้
ตัวใหญ่มา
ได้เอ็มสี่ครับ
ปืนดี
เล่นเล่นเล่น
ใหญ่
โอ้ยโคตรใหญ่อ่ะ
ใหญ่ไปแล้ว
ใหญ่มาก
ตกกระเด็นในมึงไอ้โดนโดนเหยียบไข่เหยียบไข่แบะเลยมึง
โอ้โห โอ้โห
โดนเหยียบไข่ตายฮะ
เฮ้ยก็ยิงหัวแรงเว้ย
ไอ้คุณเพียนแม่งโดนเหยียบไข่ตายเลย น่าสงสาร
เฮ้ยเป็นกูว่าไอ้สัตว์
อะไรอะไรอะไร
ปืนปืนเออ
อืม
ไม่อยู่ อุ้ยอุ้ย
โคตรรู้อ่ะสามนัดอ่ะ ได้ปืน
เฮ้ยเฮ้ย
หาของหาของหาของ
ใหม่มา
เฮ้ยแม็ก magazine
ผมอยากได้ปืนลูกซองไหนมีไหมเนี่ย
อ่าของเรา
magazine อ่ะเก็บให้หมด
เอ้ยมีท่อตรงนี้
โลโล
โอ้ไอเด็กเวน
อุ้ย โอ้ มา อยู่ด้านหลังตรงไหนอะ
ไอ้เหี้ยลงช่วยกูหน่อยลงมาช่วยกูหน่อยไอ้สัส
โอ้ยตายตาย
ตาย
อุ้ย
รอบเตียงเลย
สวัสดีครับ
ลงไม่ได้ลงไม่ได้ลงไงวะ
ก็ก็เดินลงมาไง
มันไม่ลงอ่ะกดกดกดเอาลงลงกดเอ้ย
ลงนั่นก็ได้ครับ
ลงมานี่เด็กเต็มเลยครับ
กำลังหล่น กำลังหล่นเอาหล่นแล้ว
ลงมาเก๊ก
อ้าวคุณคุณรอทาง
ไอ้ตรงนี้มีประตูประตูประตู
เก๊กเฮ้ย ยาก่อนแป๊บนึง
มีอะไรโดไหมมีอะไรโดไหม
ขอฟินก่อนขอฟินก่อนแป๊บนึง
ใช้ยาก่อนแล้วกันไม่ก็อ้อ
อ่า
ถึงแล้วเหรอ
อ้ออ้ออยู่ตลอด
ผมมีปืนแล้ว
อ่า อ่า
วัคซีนครับดูข้างหลังครับอ่า กดตัวปืนเลย
แม่งตายห่าเลย
ตัวปืนเดี๋ยวหลุดแล้วไม่โชว์แล้วครับ
เจอโดดลงมาเจอเด็กล้อมรอบเลยมึง
ถ้าดูดีใจหายเลยแล้วบอกว่าเฮียครับ
เฮ้ยพวกคุณหลุดกันหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่หลุด
เยส
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
ทั้ง
อะไรเฮ้ย
เหี้ยผีผีผี
โอ้โหนอนภาพพิดาน
เฮ้ย
ไปใครใครลุยก่อนครับผมลุยก่อนก็ได้
นอนแบบบักบักเลย
อ้าว
เฮ้ย chapter สิบ
จัดตบเลยไหม
เทพ ปืนเนี่ย
จัด อ่าจัดจัด ต่อเลยก็อาจจัด
จะต่อเลยจะต่อเลยจะต่อเลย
จัดไป
จะต่อเบยจะต่อเบย
นี่อัดต่ออัดอัดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ
ต่อ
เอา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 